ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูแนวทางเลขฮานอยวันนี้กันต่อเลยนะคะ ก่อนสิไปเบิ่งของมื้อนี้กะมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้า เลขฮานอยผลของมื้อวานเนาะจ้า เลขเด่นเลขรองเฮามาเมิดเนาะจ้า รอบพิเศษบ่มาเนาะจ้าเนาะ มารอบปกติ มารอบรัดปกติเนาะจ้า เจ็ดแปดศูนย์เนาะจ้า เข้าที่แปดศูนย์โตกลับเนาะจ้า เข้าที่โตเจาะเนาะจ้า แล้วก็รอบ วี ไอ พี เก้าสี่หนึ่งเนาะจ้า เข้าที่หนึ่งสี่โตกลับคือกันเนาะจ้า เข้าที่ชุดเด่นเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้เข้าโตกลับทุกชุดเนาะจ้าเนาะ ดีใจกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ได้ทุนคืนแล้วเนาะ เฮาเมื่อวานนี่ศูนย์แปด มื้อนี้ไปต่อเลยเนาะจ้า เสียให้รัฐบาลไทยเนาะจ้าเนาะ เอาฮานอยคืนเนาะจ้า ท่านใดสนใจสิสั่งธูปกับแอดมินกะทักไลน์ ไอ ดี หรือว่าโทรเข้ามาหาแอดมินได้เลยเด้อจ้า ส่วนปลาแห้งเนาะจ้า ตอนนี้ปลาแห้งแอดมินเมิดเนาะจ้าเนาะ ถ้าท่านใดสนใจสิสั่งปลาแห้งเนาะจ้า กะสั่งไว้ล่วงหน้าก็ได้เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่มีของส่งเนาะจ้า สั่งไว้ล่วงหน้าก็ได้ สำหรับธูปสั่งได้ตลอดเนาะจ้า แล้วก็ท่านใดสิร่วมทำบุญโอนเงินสร้างกำแพงวัดอรัญทการามเนาะจ้า ตามศรัทธาเลยเด้อจ้าเด้อ แอดมินบ่ได้บังคับเนาะจ้าเนาะ ห้าบาทสิบบาทเนาะจ้า มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้า มื้อนี้แอดมินมีแนวทางรัฐบาลไทยมาฝากท่านผู้ชมแล้วเด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งท้ายคลิปเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าเป็นแนวทางล่างเด้อจ้าเด้อ แอดมินได้มาแล้ว แอดมินให้แต่แต่ไว้ก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแอดมินได้มาแล้ว เลขเด่นในตารางนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด นะคะ เด่นหนึ่ง และรองสองนะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด แล้วก็สอง แปด นะคะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะก็จะมี สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็เจ็ด แปด นะคะ เมื่อนี่ โตเน้นโตเจาะแอดมิน ชนกัน ชนกันหลายชุดนะจ๊ะ ชนกันหลายชุด แต่ว่าแอดมินสิเจาะให้โตที่แอดมินมักนะจ๊ะ มื้อนี้แอดมินสิบอกเด้อจ้ะ เพราะว่า โตเจาะแอดมินชนกันหลายชุด แต่ว่าแอดมินสิเลือกชุดที่แอดมินชอบ ให้เนาะจ้ะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อจ้ะเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วว่าตัวเลขหลายเนาะจ้ะ กะเลือกเอาตัวที่เจ้าของมักเนาะจ้ะ แอดมินให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ แต่ว่าเลขตารางแอดมิน เข้าหลายก็หลุดเนาะจ้ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดีๆเนาะจ้ะ นี่คือตัวเจาะที่แอดมินมักเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ตัวเลขแอดมินชนกัน สิบชุดเนาะจ้ะ แอดมินสิคัดออกมาแค่หกชุดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ให้ท่านผู้ชม เอาไปเก็งดีๆเนาะจ้ะ ต่อไปเนาะจ้า ถ้าผู้ใดสนใจรัฐบาลไทยเลขล่างเนาะจ้ะ เดี๋ยวแอดมินที่นำมาให้เนาะจ้ะ เป็นแนวทางล่าง แอดมินเก็งไว้แล้ว เดี๋ยวเขียนใส่ใบใหม่ แอดมินเก็งไว้แล้วให้ท่านผู้ชม เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดมัก ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เป็นแนวทางล่างเนาะจ้ะ แนวทางล่าง สำหรับบนยังบ่ได้เนาะจ้ะ ต้อง ต้องรออีก อีกหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ ต้องเบิ่งอีก ต้องเบิ่งหลายอาจารย์ใส่กันก่อน แต่ว่าแนวทางล่างนี่มาไวเนาะจ้ะเนาะ บางท่านก็สิเห็นแล้วเนาะจ้ะ แนวทางล่างอยู่ทางเพจเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแอดมินสิคัดบางชุดออกมาจับชนกัน หลายสำนักเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็สิได้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะได้อยู่ สามชุด คัดออกมาให้คัดเน้นๆออกมาให้แต่ว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อ บ่มีไผรู้เนาะจ้ะว่าตัวเลขมันสิออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น อันนี้คือรัฐไทยเนาะจ้ะเนาะ สอง หวยออกวันที่สองแล้วจ้ะเด้อ อย่าบอกเด้อว่าให้ล่างขึ้นบน ให้บนลงล่างนะจ๊ะเนาะอันนี้เก่งข้างล่างเด้อจ้า ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะเนาะ ผู้ใดมัก ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะเด้อ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ อันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทยเด้อจ้า แอดมินเน้นให้ตัวนี้เด้อจ้ะ ให้สามดาว เพราะว่าแอดมินมักตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดในสามดาว หนึ่งหนึ่งกับสามหนึ่ง ให้ทอกันเนาะจ้ะ มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะชุดลาง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ